เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เฮ้ยไม้
ระวังกระชอกระวังกระชอก
ตัวมันอาจจะเปื้อน
ติซาบา เอวะเมวะอิโตทิ
โอ้ยมันเปื้อนตัวเอง ไม้มันเปื้อนตัวเองลูก
ระวังระวังคุณตำรวจถอยหน่อย
โยนไปทั้งถังเลยไปไอ้ สายป่านออกมา ตายได้ไหม กางเกงตัวละ150,000ลูกกู
สีแดงขาวน้ำเงินนะฮะชาติศาสนา
นั่นแหละ
และประชาชนนะฮะ
ถังด้วยลูกถังแถมถัง แถมถังแถมถัง กูมีอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
ลืมได้ยังไงน่ะ
เดี๋ยวรอหลอดท้ายสุดแต่ยังไม่สุดท้าย นี่หัวเลยสีแล้วนี่ทางนู้นเลย
เจ้ามือเลยเหรอลูก โอ้เสื้อขาวไม่เป็นไรเสื้อสีผสมสี
ไม้ กระปูปะ กระปูปะ กระปูไหม
โยนถังเข้าไปแล้วไง
คุณตำรวจผมฟังนะ
สวยกว่าเก่าเยอะเลย สวยมาก
ขอป้ายที่ท้ายสุด
ทำให้สวยกว่าเดิมอีก
สวยกว่าเก่าเยอะเลยใครอยากถ่ายรูปเชิญจ้า
น้ำล้างมือให้น้อง
สวยจังเลย
ไม่ได้เอาตีนถีบป้ายนะครับผมก็เลยให้ใช่ครับ เราไม่ได้ไปแย่ป้ายใครนะครับ
ไม่ได้แงะป้ายแล้วก็ไม่ได้เอาตีนถีบป้ายนะคะ ทาให้อย่างสวยงาม
สวยมากเลยค่ะ
งามเลยว่ะ
สวยมากเลยค่ะ
นี่อีกขวดหนึ่ง สวย สวยละสวยละสวยละ
คุณส่งให้ผบ.ทบ.ดูหน่อยนะ เรียกด่ามาให้หมดเลยเฮียโรงเรียนจปรไม่รู้ชื่อใครกูจะจุดธูปเรียกมาด่าด้วยว่าสอนกันยังไง
เกียรติยศของทหารศักดิ์ศรีของทหารนี่คือ ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเลยนะไอ้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยถ้าได้ยินนะ ความกล้าเนี่ยไม่มีเลยความกล้าหาญเนี่ยไม่มีเลย แค่ยอมรับผิดแค่นี้มันยากตรงไหนต้องให้เด็กม.2หรืออย่างไร ถ้าพี่ได้อย่างนี้ก็ได้นะ หนูมาตั้งหลักสูตรสอนความกล้าให้พี่ทุกวันเลยเนี่ยหน้าเนี่ยหน้ารั้วเนี่ยแล้วมันเป็นอะไรมันต้องยึดไว้มันต้องอะไรมันกลัวขนาดนั้นเลยเหรอแค่ประชาชนแค่ไม่กี่คน
ไอ้เหี้ยลวดหนามแม่งอย่างกับเจอรถถังไอ้สัส
มีตั้งลวดหนามเนี่ย ประชาชนไม่มีอาวุธ ไม่มีอะไรเลย เราแค่จะมาถาม ว่าคุณจัดการกับทหาร3คนนั้นยังไง คนที่มารับแทนนักศึกษาเนี่ยจัดการยังไง คุณไม่มีคำตอบให้เราเราไม่ต้องมาถาม ตรรกะง่ายๆแค่นี้ มันคิดกันไม่ออกหรือมันโง่หรืออย่างไร
ไหนว่าจปร
สมองมันไม่มีแล้วเหรอครับ
จปรว่าสอบยากไงวะได้คนแค่นี้เหรอ
อปร ว่าสอบยากนักหนา ต้องติวกันเข้าไปอ๋อ หลักสูตรสอบวิชาคนคงไม่มี
ไอ้พี่ โดนบนเรา
คุณทหารคะ ถ้าคุณไม่ออกมา เราให้เวลาอีก10 นาที ถ้าไม่มีคนมาหาเรา เราจะเข้าไป ได้ยินไหมคะเราจะเข้าไป แต่ก็เรื่องของคุณนะคะ เพราะความกล้ามันไม่มีทุกคนความกล้าหาญมันไม่มี เกียรติยศของทหารชายชาติทหารเนี่ยไอ้ชาย ชาติทหารเนี่ย ทิ้งคำนั้นไปได้เลยนะคะ
เป็นแต่กำลัง แต่พวกมึงไม่เคยเห็นหัวประชาชนที่ยืนอยู่หน้ากำแพงในเวลานี้หรือไม่ว่าที่ไหนก็ตาม พวกมึงมันก็แค่ทรราชที่ใส่คมแบบโดยภาษีประชาชน วันหนึ่งถ้าสมมติว่าประชาธิปไตยเกิดขึ้นจริงๆและทหารเป็นตัวเป็นกบฏต่อประชาธิปไตยท่านไม่เคยคิดถึงในอนาคตบ้างเหรอว่าเวลาที่ท่านลงมาทำงาน ท่านจะออกมาทำงานยังไงประชาชนราษฎรที่อยู่ตามทางจะมองท่านยังไง มันอาจจะไปถึงจุดที่ท่านต้องถอดชุดเสื้อผ้าของท่านไปทำงานเพราะท่านอายในเกียรติของท่านที่ท่านเชิดชูนักหนา วันนี้ท่านเสื่อมเกียรติแล้วอย่าให้มันไปหนักกว่าเดิม